ซุ้มร้านอาหารข้างล่างนะคะ น้ำกำลังจะขึ้นนะทุกคนเนาะ เห็นว่าครั้งก่อนขึ้นข้างบนนี่นะคะ อันนี้น้ำกำลังมาฝนก็กำลังตกนะ อุ๊ย ลื่น เออ นู่นเห็นไหม น้ำกำลังขึ้นเลยทุกคนยายวันก็เดินซอกซอกซอกอยู่เนี่ย อืม กลัวก็กลัวเนาะ ดู สถานการณ์น้ำแม่กกนะคะ นี่ จะไม่ให้ตลาดสายลมจอยท่วมได้ยังไงล่ะคะทุกคนเนาะ ดู เออ เดินมาตรงนี้มันอันตรายไหม ก็ไม่รู้นะยายวันคิดว่า <laughs> ก็กลัวเหมือนกันเนาะ กลัวเหมือนกันนะทุกคนเนาะ โอ้ย ดูดูดูทุกคน น่ากลัวมากนะคะ นู่นก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะคะ มวลน้ำเนาะ ตรงนี้ก็จะจมแล้วนะคะ นี่บันไดก็ขึ้นมาสองซี่สามซี่แล้วนะคะ ทุกคนเนาะ น่ากลัวนะคะ ตรงนู้นก็จะเป็นที่เขาดูดทรายก็ท่วมแล้วแหละ อันนั้นก็จะเป็นร้านอาหารริเวอร์ไซด์นะคะ นู่น นู่นนะทุกคน ริเวอร์ไซด์อยู่นู่นนะคะ นู่นมีท่อนไม้ไหลไปนะคะ น้ำเยอะมากนะคะ แต่ฝนก็ยังไม่หยุดนะคะ ทุกคนยังปล่อยๆอยู่ขนาดที่เยวัน <laughs> ถ่ายนี้ก็ยังตกเยวันก็ให้ทุกคนมาดูนะคะ สถานการณ์น้ำท่วมนะคะ อันนี้ที่หาดนครเชียงรายนะคะ วันก่อนเยวันมาน้ำมันลดนะมันแห้งเนาะ เออ พอเมื่อวานกับวันเนี้ยฝนตกนะคะ อันนี้ก็ทำท่าเหมือนจะไม่หยุดนะ เนาะ ถ้าอีกสักคืนนึงนะคะ ขึ้นแน่นะคะ ขึ้นบันไดนะคะ อันนี้ก็ขึ้นมาประมาณสามซี่นะคะ นี่ อันนี้ก็เป็นแพนะคะ แพนั่งซุ้มนั่งกินอาหารนะคะ นี่จ่อน้ำท่วม <laughs> ไปอีกหนึ่งหลังแล้ว ทุกคนนะ ขึ้นไปข้างบนแล้วเนาะ ฝนยังไม่หยุดนะทุกคน ฝนไม่มีวันหยุดเลยยายวันก็กลัว กลัวฟ้ากลัวฝนมั่งเนาะโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เนาะ อัปเดตสถานการณ์วันนี้นะคะ นี่นะคะหาดนครเชียงรายนะคะนี่โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ